ค่ะ โครงการนี้นะคะก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของนักเรียน การศึกษาพิเศษของเรานะคะทำให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติในการปลูกผักนะคะ แล้วก็ได้ฝึกพัฒนาด้านทักษะต่างๆของนักเรียน แล้วก็ได้รับการสนับสนุน ต่างๆในโครงการนี้นะคะ ก็มีโรงเรือนเพาะเห็ดนะคะ แล้วก็เชื้อเห็ดจำนวน 500 ก้อน ปูนซีเมนต์นะคะ แล้วก็พันธุ์ปลาแล้วก็ กระถางดอกไม้จากยางรถยนต์นะคะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์พืชต่างๆค่ะ
พี่เลิฟรู้สึกยังไงครับที่มีโครงการแล้วมีพี่ๆเข้ามาช่วยทำสวนเกษตรให้
ตื่นเต้นครับ และสนุกครับ
พี่เลิฟกิจกรรมในสวนเนี้ยพี่เลิฟทำอะไรบ้าง
รดน้ำต้นไม้ ปลูกผัก ปลูก เห็ด
อ้าวพี่เลิฟแนะนำหน่อยในสวนมีต้นอะไรบ้าง อันนี้ต้นอะไรครับ
กะเพราครับ
อันนี้
มะเขือเทศครับ
อันนี้
นี่ เป็นผักบุ้งครับ
ผักบุ้งแหมลุ้นจัง อันนี้อะไรอันนี้อะไร
สลัดครับ สลัด
มะเขือ
มะเขือ
ต้นนั้นต้นอะไรครับ
คะน้า
อันนี้สวนนี้เลิฟปลูกเองหมดเลยปะ
ปลูกเองหมดเลยครับ
แล้ว อันนี้ห้องอะไร
โรงเพาะเห็ดครับ
เห็ดพันธุ์อะไรครับ
เห็ดนางฟ้าครับ
แล้วนู้นบ่อเลี้ยงอะไรเอ่ย
บ่อเลี้ยงปลาดุกครับ
ปลาดุก
ครับ
ทางศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา7จังหวัดพิษณุโลกหน่วยบริการอำเภอวัดโบสถ์ของเราก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี นักปั่นจักรยานทุกท่าน คณะทำงานที่ทำให้ หน่วยบริการของเรานี้มี แปลงเกษตรและพื้นที่ ในการให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าและพัฒนาทักษะต่างๆ และทางเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโครงการดีๆนี้มาให้กับนักเรียนการศึกษาพิเศษของเราอีกครั้ง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่มา ช่วยครับ เพราะจะได้ไม่ต้องไม่เหนื่อยครับ